แฟนช่องมิสเตอร์ชลครับ เมื่อคลิปที่แล้วมิสเตอร์ชลได้ ทำคลิปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องไม้นะที่มันใบช้ำในระหว่างเดินทางนะในช่วงหน้าฝนนะ เราจะมีวิธีการปลูกเลี้ยงอย่างไรให้รอดนะแต่วันนี้มิสเตอร์ชลได้รับ กล่องนะของแฟนๆที่มิสเตอร์ชลนะแฟนๆหรือเปล่าไม่รู้นะที่ซื้อของไปนะ สั่งเก็บเงินปลายทางแล้วก็ไม่รับของนะตีกลับมา แต่ไม่ใช่ตีเรียสครับแต่ว่าถ้าไม่ต้องการไม้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องสั่งนะครับก็บอกกันไว้เท่านี้นะครับไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยไม้เนี่ยเขาเดินทางไป ถึงปลายทางนะแล้วตีกลับมาเนี่ยบางทีใช้เวลาเกือบอาทิตย์นะ เราจะเห็นว่าไม้เนี่ยอยู่ในกล่องแบบนี้มีรูระบายอากาศก็จริงนะแต่ก็ต้อง เอ่อทรุดโทรมเป็นเรื่องธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้ที่กลับมาเนี่ยเราจะมีการ เอาเข้า เรียกว่าคอร์สฟื้นฟูร่างกายเนี่ย รอดไหมด้วยใช้ตัวช่วยฮะก็คือใช้อาหารกล้วยไม้ของมิสเตอร์ชลนะครับกับ Deeroots นะ เดี๋ยวมาดูครับภายในระยะเวลาไม่กี่วันไม้จะฟื้นตัวนะครับอ่ะเปิดกล่องดูกันก่อนว่าภายในที่กลับมาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง กกรีดดูกันเลยนะ เอ่อ ว่าอันนี้เป็น น่าจะเป็นชุดโปรโมชั่นเอื้องสายนะ ก็แพ็คไปโดยใช้กระดาษเหตุผลที่ต้องใช้กระดาษเพราะว่าในห่วงหน้าฝนเนี่ย ไม้เนี่ยเขาเอ่ออาจจะมีความชื้นกระดาษนี่ก็จะช่วย ดูดซับความชื้นเพื่อป้องกันการเน่านะ อันนี้ จะสังเกตเห็นว่าเอ่ออันนี้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับมิตรชนนะใบอาจจะเหลืองไปบ้างเพราะใช้เวลาเกือบอาทิตย์ที่อยู่ในกล่องนะไอใบที่เหลืองเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า อืมเอ่อจริงๆแล้วลำเขาก็ทิ้งทิ้งใบอยู่แล้วใบที่เหลืองเนี่ยเป็นลำเก่านะมิตรชนเคยทำคลิปชี้แจงไว้แล้วก็เด็ดทิ้งไปนะ อ่ะ ทีนี้ไม้เห็นว่าโอ้โหถือว่าเอ่อถ้าส่งไปเนี่ยวัสดุปลูกแห้งเนี่ยจะลด การเน่าเสียได้ ดีเลยนะอันนี้ถือว่าเอ่อเมื่อเอาใบจากลำเดิมที่เขาจะทิ้งใบ ออกแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในสภาพที่รับได้นะครับ อ่ะภาพรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาออกมาให้ดูถือว่าไม้พวกนี้เนี่ยถ้าแห้งๆแบบนี้ไม่ตายครับปลูกเลี้ยงได้เลยไม่กี่วันก็ฟื้นตัวอ่ะเดี๋ยวไปดูกันมิตรชนจะใช้ อาหารกล้วยไม้กับ Deeroots ฟื้นฟูเขานะ ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะนี่ขนาดหนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะ หนึ่งสัปดาห์ยังถือว่ายังสดอยู่นะแล้วก็ถือว่ารากแห้งถ้ารากแห้งอย่างนี้ไม่ถึงไม่กังวลนะแต่ถ้า เปียกน้ำชุ่มแฉะไปเนี่ยโอกาสเน่าสูงอ่ะโอเคอ่ะกล่องแรกถือว่าโอเคฟื้นฟูได้นะ แจ๋วเลยแหละนะหนึ่งสัปดาห์ไม้ยังอึดอยู่เลยถือว่าไม้ตัวนี้แข็งแรงพอสมควรอ่ะ อีกกล่องหนึ่งครับมาดูกัน กรีดกันสดๆเลย คืออ่ะ ก็ เน้นย้ำอีกทีนะก็ เห็นใจกันนะถ้าสั่งแล้วไม่คิดจะเอาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสั่งเพราะว่าเวลา เอ่อเห็นสภาพไม้ที่กลับมาแล้วสงสารนะครับก็ อ่ะ แต่วันนี้ ที่จะให้ดูเนี่ยก็จะให้ดูวิธีการ อ่าเรียกฟื้นฟูกล้วยไม้นะว่าเราจะมาทำกันยังไงนะฟื้นฟูเขา อ่ะนี่ ก็ถือว่าโอเคนะสภาพเดียวกันนะเปิดออกมาใบอาจจะแห้งไปบ้าง นะ ก็แห้งเหี่ยวไปบ้างแต่ว่าใบที่เหลืองๆเนี่ยก็เดี๋ยวสลัดทิ้งก็จบแล้วครับนะ อ่าฟื้น อ่ะไปไปฟื้นฟูกันครับ เดี๋ยวเราเอาแรกมานะแรกที่วางจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้แล้วอันนี้มีอยู่แล้วนะก็เอาออกมาวางแผ่นะฮะ เรียกว่าเอามา ฟื้นฟูเข้าโรงเรียนอนุบาลนะ ก็สภาพไม้ก็บางส่วนก็อาจจะมีการเสียหายบ้างเพราะนานฮะต้องเข้าใจว่ามันนานจริงๆเกือบ กล่องกล่องนี้นี่เกือบสองสัปดาห์เพิ่งตีกลับมาเกินกว่าเยียวยาก็อย่าเลยฮะถ้าเน่ามันจะไปติดกับต้นอื่นนะ แต่ถ้ามันยังปกติดีแบบนี้นะแต่ว่าเอาวัสดุแห้งนี่ไม่เป็นไร อ่า ก็เสียไปต้นหนึ่งน่าไม่เป็นไร อ่ะนี่โอ้นี่สภาพยังกิ๊บอยู่เลยฮะนี่ คือเขาสามารถจะอดน้ำอยู่ได้เกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนี่ถือว่า ถือว่าอยู่ในสภาพที่แจ๋วเลยแหละครับนะ อ่ะ นี่ แกะออกมา ก็ ถือว่าโอเคครับนี่สภาพใช้ได้ อืม ก็ใบสลัดสลัดนะใบที่ร่วงๆเสียๆออก ใบที่มันมีปัญหาเรื่องแห้งเหลืองก็ เอาทำลายซะนะอันนี้ก็เรียกว่าเนื่องจากว่าเขาอบร้อนอยู่ในกล่องนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะฟื้นฟูเขาได้ภายในกี่วันนะ ก็ ไออีกกล่องหนึ่งเอากล่องหนึ่งที่เปิดเมื่อกี้กล่องแรก เอามาเรียงเลยฮะ ก็ ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับ มิสเตอร์ชลนะการปลูกกังเลี้ยงกล้วยไม้ ถ้าเราเข้าใจ สามารถจะ ช่วยเหลือช่วยชีวิตเขาได้ อันนี้ก็ถือว่าไม่เลวร้ายจนเกินไปปลูกรอดอยู่แล้วฮะ ก็ทีว่าสองกล่องนะที่กลับมาเนี่ยประมาณยี่สิบต้นนะเสียไปจริงๆเนี่ยต้นหนึ่งนะใบเหลืองๆพวกนี้เด็ดทิ้งไปก่อนนะ ไม่ต้องไปกลัวเขาตายครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอา อาหารกล้วยไม้กับ Deeroots นะฮะ ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นให้เขาฟื้นฟูนะในช่วงแดดร่มลมตกนะครับในช่วงเช้าๆเอาละครับนี่ครับเราพากล้วยไม้เรามาสู่โรงเรียนอนุบาล เรามีแล็กที่วางรองไว้เราก็มาวางไว้บริเวณตรงนี้นะฮะเป็นสถานที่ที่ มิสเตอร์ชลเนี่ยใช้สำหรับการอนุบาลไม้เล็กนะฮะนี่ ไม้ที่ปลูกใหม่ไม้ที่ปลูกเลี้ยงทั้งหลายแหล่บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ควบคุมความชื้น จริงๆแล้วไม่ต้องทำขนาดมิสเตอร์ชลก็ได้ครับแค่ ลดน้ำให้ความชุ่มชื้นเข้าเป็นเวลาอ่ะเดี๋ยวเรา มาฉีด อาหารกล้วยไม้กับ Deeroots ก็ ครบนะ สี่วันพอดีนะหลังจากที่เราเอากล้วยไม้ชุดนี้นะมาอนุบาลเรียกว่าลดด้วย Deeroots นะฮะตัวนี้แล้วก็อาหารกล้วยไม้สูตรดั้งเดิมนะสองตัวเนี้ยผสมกัน ฉีดต่อเนื่องติดต่อกันอยู่ที่สามวันวันแรกเนี่ยใช้ Deeroots ผสมด้วยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันที่สองวันที่สาม เว้นไปสองวันนะเขาเรียกว่าผสมสองตัวเนี้ยด้วยกันแต่ว่า Deeroots เนี่ยใช้ หนึ่งวันเว้นไปสองวันนะแล้วก็ผสมใช้ไปอีกในช่วงที่ไม้เขาอยู่ระยะฟื้นตัวนะครับเรียกว่าเรามาดูกันว่าไม้ที่เราเอามาอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลแห่งเนี้ยนะ เอ่อมัน ได้ผลอย่างไรเอามาดูกันครับนี่ฮะ เอ่อจะเห็นว่าไม้นี่ครับฟื้นตัวหมดแล้วนี่ ดูครับนี่แต่ละต้น นี่หยิบให้ดูนะฮะ เรียกว่าใบนี่กลับมา เอ่อสมบูรณ์เปล่งปลั่งเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็รากเนี่ยฮะจะเริ่มเดินเนี่ย โดยไอ้เจ้าตัว Deeroots เนี่ยจะมาช่วยให้รากเดินเนี่ยก็ประมาณห้า หก เจ็ดวันประมาณนั้นเดี๋ยวรากเขาจะเริ่มเดินดีกว่านี้นะฮะแต่อันนี้คืออยากจะให้ดูว่าไม้เขาเริ่มฟื้นตัวแล้วครับดูครับฟื้นตัวแล้วแข็งปังเลยนะถือว่างามมากนะก็ถือว่า เอ่อ ขนาดสภาพไม้ที่เดินทางไปมาเนี่ยเอ่อใช้เวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์นะเปิดออกมาในกล่องโฟมตอนนี้ฟื้นหมดแล้วนะถือว่า ก็ อนุบาลไม่ยากครับสำหรับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับมิตรชนก็มีอะไรดีๆก็มาแบ่งปันกันมาเล่าสู่กันฟังนะ สำหรับวันนี้ก็ครบรอบที่ต้องฉีดสองตัวนี้อีกทีนึงนะก็ฉีดเลยนะครับก็มิสเตอร์ชลผสมใส่ถังไว้แล้วนะก็มาฉีดเลย เออ นี่ฮะ ก็แบบนี้เลย นะฮะ ดูกันใกล้ๆนะฮะว่า Deeroots นะฮะเขาช่วยทำให้กล้วยไม้เนี่ยแตกรากนะเรียกว่ากลับหลังจากเดินทางมาโทรมๆเนี่ยกลับมาเจอ Deeroots แค่ สี่ห้า วันเนี่ย ดูครับรากเริ่มเดินใหม่แล้วแล้วก็ต้นเนี่ยฟื้นตัวหมดแล้วนะดูลำต้นเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะก็ฉีดอีกทีครับเนี่ย ให้เขาฟื้นตัวเต็มที่แล้วหลังจากนี้ฮะจะนำพอเขาเริ่มแข็งแรงกว่านี้นะจะนำไปปลูกเลี้ยง ขึ้นตรงขึ้นต่อค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ฟื้นฟูเขาให้กลับมาเปล่งปลั่งดังเดิมก่อนนะครับก็ มีเรื่องราวดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันสำหรับช่องมิสเตอร์ชล Channel ครับก็เป็นช่องที่ เผยแพร่เรื่องราวของการ ดูแลกล้วยไม้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สำหรับคนที่มีใจรักในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม สวัสดีครับ
เอ๊ะ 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 เคยสังเกตไหม รากกล้วยไม้บ้านใครชอบมุดไปใต้กระถาง มุดไปใต้ตะแกรง มุดเข้าเงามืด เหมือนกำลังเล่นซ่อนแอบกับแสงแดด แล้วทำไมถึงไม่ชอบแสงเหมือนใบไม้ล่ะ
รากกล้วยไม้มีพฤติกรรมที่เรียกว่า negative phototropism หรือแปลไทยสไตล์บ้านๆ ก็คือกลัวแสง เอ้า รากกล้วยไม้ introvert ไม่ชอบแดด ไม่ชอบสปอตไลท์ ขอซุ่มๆ เงียบๆ อยู่ในมุมมืดจะดีกว่า จริงๆ แล้วการที่รากหนีแสงก็เพราะรากกล้วยไม้ต้องการความชื้นและที่ยึดเกาะ ซึ่งมักจะอยู่ในที่ร่มหรือมืดนิดๆ เช่น ใต้กาบ ใต้รากอื่น หรือใต้ตะแกรงกระถางนั่นเอง แถมถ้ารากอยู่ในแดดจัดๆ นานๆ เขาอาจจะแห้ง แตก หรือไหม้ได้ แบบนี้ไง ถึงต้องหาที่มืดๆ ซ่อนตัวแบบสายลับ เอ็ม ไอ หก เราไม่ได้กลัวแสง แค่ไม่อินกับความร้อน ข้อควรรู้ ถ้าปลูกกล้วยไม้ให้รากออกมานอกกระถาง แล้วเจอแสงตลอด อาจทำให้ไม่แข็งแรง เพราะรากไม่ได้อยู่ในสภาพที่ตัวเองชอบนะจ๊ะ
เพราะรากกล้วยไม้เป็นส่วนสำคัญมาก ถ้าราก happy กล้วยไม้ก็สวย ดอกก็บาน ใบก็เขียว ดังนั้นใครรักกล้วยไม้ อย่าลืมจัดกระถาง หรือแขวนให้รากเขาได้หนีแสงบ้างนะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณยิ้ม หรือได้ความรู้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe